สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวไฟปักสนามโซล่าเซลล์นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับความสูงของเขาจะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับซึ่งตัวท่อนเขาจะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับฐานจะเป็นฐานพลาสติก เอ บี เอส เอาไว้ยึดกับตัวพื้นได้นะครับหรือว่าจะมีขาปักสนามสำหรับปักไว้บนสนามหญ้าก็ได้นะครับข้อต่อก็จะเป็นข้อต่อสแตนเลสแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบติดตั้งกันนะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าได้รับเนี่ยลูกค้าจะได้แยกส่วนแบบนี้นะครับคือส่วนหัวโคมนะครับส่วนท่อนสแตนเลสสามท่อนนะครับแล้วก็ตัวฐานตั้งข้อต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะประกอบยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับตัวนี้มีจำหน่ายสองแสงนะครับมีจำหน่ายแสงขาวแล้วก็แสงเหลือง warm white เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพรีวิวให้ดูนะครับว่าแสงขาวหรือว่าแสงเหลืองแสงไหนสวยกว่ากันแล้วก็ติดตั้งจริงหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเวลาลูกค้าเลือกเปิดการทำงานนะครับกดปุ่มสีขาวด้านบนหัวโคมตรงนี้นะครับ กดเปิดปุ๊บนะครับแผงเขาก็จะมีหน้าที่ในการรับพลังงานจากแสงแดดจากแสงอาทิตย์นะครับมาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ซึ่ง built-in อยู่ด้านในโคมแล้วนะครับตอนกลางคืนแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานในตอนกลางวันก็จะมาจ่ายเป็นไฟส่องสว่างให้เราเพื่อตกแต่งสวนหรือว่าตกแต่งตามทางเดินของในบ้านเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองคว่ำโคมเพื่อ test เมื่อแผงมืดนะครับ ตัวไฟจะติดอัตโนมัติโดยที่แผงจะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้กลางวันหรือกลางคืนดังนั้นถ้าแผงมืดสนิทไฟต้องติดเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับเทียบกับตัวนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้กดเปิดนะครับ ผมคว่ำเหมือนกันให้แผงมืดไฟไม่ติดเพราะว่าเรายังไม่ได้กดเปิดการทำงานนั่นเองเดี๋ยวเราลองกดเปิดปุ่มจะแข็งนิดนึงนะครับกดให้มีเสียงป๊อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ คว่ำครับเห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัวอย่างของแสงเหลือง warm white ตัวนี้เป็นตัวอย่างของแสงขาวจะอมฟ้าๆหน่อยนะครับเป็น daylight นะครับ พอตัวแผงเขารับแสงในตอนกลางวันไฟเขาก็จะดับจะเป็นแบบนี้ทุกวันโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดปุ่มเปิดนะครับแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับเขาอีกแล้วเพียงแค่หาจุดติดตั้งนะครับหาตัวไฟนะครับวางในจุดที่แสงแดดส่องถึงทั้งวันตัวไฟเขาก็จะติดเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดโดยปกติประมาณหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันครับผมจะสาธิตตัวนี้แล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ตัวหัวลูกค้าอาจจะได้แยกส่วนกันมาแบบนี้นะครับก็ ง่ายๆเราดูเขี้ยวนะครับจะมีเขี้ยวอยู่สามจุดกับตัวแผ่นพลาสติกใสแบบนี้นะครับให้เราใส่เขี้ยวไปก่อนนะครับใส่ให้เสมอกันนะครับ เสมอกับตัวหัวนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ล็อกเขายังไม่ตรงนะครับพอเราใส่เสมอเสร็จปุ๊บเราค่อยๆหมุนมาก็จะล็อกอยู่แล้วนะครับนี้จะดึงไม่ออกแล้วตัวเขี้ยวเขาก็จะล็อกกับตัวหัวโคมนะครับคราวนี้เรามาดูส่วนอื่นๆครับ อันนี้ท่อนครับท่อนสแตนเลสจะมีให้หมดทั้งหมดสามท่อนนะครับถ้าเราต่อครบทั้งสามท่อนจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรแต่ถ้าลูกค้ารู้สึกว่ามันสูงไปนะครับไม่เหมาะกับสวนเราเรามีสวนสนามหญ้าที่เป็นพุ่มไม้เตี้ยค่อนข้างเยอะเราอาจจะต่อแค่สองท่อนก็ได้นะครับผมโอเคแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นซอง bubble ซึ่งด้านในเขาจะเป็นอุปกรณ์นะครับในการต่อประกอบขายึดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต จัดวางให้เห็นชัดๆนะครับจะเป็นตัวปลอกนะครับ ปลอกตัวนี้นะครับเราจะไปยัดใส่ในตัวท่อนสแตนเลสอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตต่อให้ดูนะครับแล้วก็จะมีตัวขาปักสนามด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถปักสนามได้ถ้าเกิดเรามีสนามหญ้านะครับเพราะว่าตัวแท่นด้านล่างเนี่ยเขาไว้ยึดกับพื้นปูนพื้นแกรนิตนะครับหรือว่าเป็นกระเบื้องทั่วไปได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเริ่มที่ท่อนแรกกันนะครับ ให้ลูกค้าเอาปลอกตัวนี้นะครับจะสังเกตว่าตรงเนี้ยเขาจะมี ลักษณะ ที่ค่อนข้างตันกว่านะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะสังเกตว่าค่อนข้างบางนะครับให้เราให้เราเอาด้านบางเนี่ยออกมาด้านนอกนะครับ แบบนี้ จะสังเกตว่าพอเราใส่ไปในท่อนสแตนเลสแล้วเนี่ยเราจะเห็นเกลียวนะครับสำเร็จรูปอยู่ด้านในแล้วนะครับแล้วเราค่อยเอาตัวท่อนตัวนี้หมุนใส่เข้าไปครับ ก็จะหมุนง่ายๆแบบนี้เลยครับพอหมุนใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีข้อต่อของตัวท่อนเนี่ย เป็นข้อใหญ่ๆตรงกลางนะครับก็คือแบ่งแยกสองซีกนั่นเองนะครับแบบนี้เลย อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เราก็ดูว่าตัวนี้บางใช่ไหมครับตัวนี้หนาดังนั้นหนาก็ต้องยัดไปอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เอามาหมุนต่อประกอบกันครับเราก็จะได้สองท่อนพอดีเลย ค่อยๆหมุนให้มันเสมอกันนะครับแล้วก็หมุนให้แน่นครับพอเราหมุนแน่นปุ๊บเนี่ย จะเห็นข้อต่อสีดำๆตรงนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราจะมีตัวสแตนเลสตัวนี้ล็อกให้อีกทีนึงเพราะว่าตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเซนมันค่อนข้างสูงนะครับของแปดสิบเซนเขาจะไม่มีข้อต่อล็อกสแตนเลสตรงนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเตี้ยโอกาสที่จะเจอลมพัดเนี่ยจะมีโอกาสน้อยกว่าตัวรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเซน นี่คือความละเอียดของโรงงานเขาก็เลยแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับผมโอเคเราต่อสองท่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่อนต่อไปกันครับก็เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ หมุนท่อนนะครับ แบบนี้เลยผู้หญิงก็ทำได้นะครับง่ายมากๆเลยเพราะว่า เขาออกแบบมาเนี่ยอันนี้คือพัฒนาอัปเกรดมาจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาจะเป็นข้อต่ออีกแบบหนึ่งไม่ใช่เกลียวแบบนี้นะครับยัดเข้าไปแล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งตัวข้อต่อจะเอ็นงอนะครับเวลาใช้ไปสักหกเดือนปีหนึ่งเนี่ยตัวท่อนก็จะเริ่มไม่สวยงามแล้วนะครับถ้าแบบนี้ก็จะแข็งแรงกว่านะครับโอเค ตอนนี้เราต่อเสร็จแล้วครับสามท่อนจะสังเกตว่ามีข้อต่อสีดำๆระหว่างข้อนะครับก็ลูกค้าสามารถคลายน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็มาครอบ เอาไว้นะครับทั้งสองจุดก็จะมีให้สองชิ้นเวลาครอบเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ใน รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โอเค หลังจากครอบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ตัว ท่อนนะครับ ตัวครอบนะครับ แล้วเราก็มาสวมกับตัวฐานตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นฐานที่ผมบอกก่อนแล้วว่าสามารถเอาไปยึดกับตัวพื้นปูนพื้นแกรนิตได้นะครับ เราก็ ดันให้สุดครับ ไม่ต้องกังวลว่าตัวพลาสติกเขาจะ เป็นขุยออกมาแบบนี้ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ค่อนข้างฟิตนะครับ เวลาดันเข้าไปเนี่ยมันจะได้แข็งแรงแล้วก็แน่นด้วยนะครับ เราดันให้สุด พอดันสุดเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นสนามหญ้านะครับ เราจะไม่ได้ใช้ตัวฐานตัวนี้ สามารถวางบนสนามหญ้าได้นะครับ เพราะว่ามันจะล้ม เราก็สามารถเอาข้อต่อตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นขาปลายแหลมนะครับ ปักไว้บนสนามหญ้าได้เลย จะใส่ด้านใต้นะครับของตัวฐานได้เลยในลักษณะนี้ พอเราปักไปแล้วจริงๆเนี่ย ตัวฐานเขาก็จะลอยขึ้นมาเหนือตัวสนามหญ้านิดนึงนะครับ ไม่ต้องกังวล ตัวฐานนี่ก็จะช่วยตัวค้ำนะครับ เวลาเขาเจอลมตัวฐานก็จะช่วยค้ำได้ดีกว่า มีแต่ขาปักสนามเพียวๆ แล้วก็ดูสวยงามกว่าด้วยนะครับผม โอเค ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนเมื่อสักครู่เรารีวิวตัวหัวโคมไปว่ามันมีสองแสง ลูกค้าสั่งแสงไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดเปิดหัวโคม หมุนตัวโคมใสตัวนี้ล็อกกับหัวโคม แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะฟิตนิดนึงนะครับ ก็หมุนใส่ให้แน่นได้เลยครับ ก็ค่อยๆดันเข้าไปครับ อ่าโอเค พอเราดันแน่นสนิทปุ๊บเนี่ย ตัว หัวเขาก็จะเสมอกับตัวท่อนสแตนเลส เราก็สามารถนำไปปักสนามหญ้า ปักทางเดินทางเข้าบ้านนะครับ รอบๆบ้านนะครับ แต่งสวนให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดเราไม่ต้องไปคอยเปิดไฟ ให้ไฟเขาทำงานเอง ตัวนี้จะเน้นเป็นตกแต่ง ดังนั้นชั่วโมงการทำงานเนี่ย เนื่องจากแผงเขาไม่ใหญ่มาก ชั่วโมงการทำงานโดยปกติจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง หลังรับแดดจัดทั้งวัน นั่นหมายความว่าไฟเขาจะอยู่ได้ประมาณเที่ยงคืนตีสองอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงแดดในแต่ละวันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองว่า หนึ่ง เราไม่ต้องคอยเปิดไฟนะครับ สอง ไฟติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืด เราไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศกลับบ้านดึกก็ยังมีไฟส่องสว่างเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ทำให้ เราดู ดูไปแล้วเนี่ยสวนเราสวยมากขึ้นกว่าเดิม จากที่เป็นสวนมืดๆนะครับ ก็จะมีพวกนี้ไว้ตกแต่งได้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปรีวิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟปักสนามแบบนี้ หรือว่าไฟหัวเสาด้านหลังผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตาม Channel ของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาได้ว่าชอบแบบไหนชอบรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะมารีวิวเพิ่มให้สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ